ค่ะ
อันเดียว
ไหนสวัสดีค่ะด้วยลูก
ขายได้
สวัสดีค่ะ วันนี้ไปโรงเรียนทำอะไรมาคะ
ไปขายของมา
ไปขายของไหนขายขายอะไรมั่งเนี่ย
ขายกาวแล้วก็กากเพชรแล้วก็หวี
อันนี้ไม่ปิด อ่า
กาวอันนี้
ขายหวีไหนหวีแบบไหนมาดูดิ
เป็นหวีใช้เล็กหมดแล้วเหลือแต่หวีใช้ใหญ่
เออ อาโชว์ไหนดูดิ
แบบนี้อันนี้เป็นหวีใช้ใหญ่
อืม นับดูสิขายของได้กี่ร้อย
ได้สี่ร้อยหกสิบห้าบาท
จริงอ่ะ
ใช่
วันนี้เอากากเพชรไปขายให้เพื่อนๆที่โรงเรียนมา
ได้ได้เงินมาใส่ถุงเลย
ไหนนับดูดิ นับโชว์นับโชว์หน่อย ได้กี่ร้อยโอ้ใส่ถุงมาเลย
อันนี้เป็นกากเพชรยาว
อ่า อ่า
อันนี้เป็นกากเพชรยาว
อ่านับสิได้กี่ร้อย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะโปรโมชั่นจะไปแถมเพื่อน
ใช่
พรุ่งนี้จะไปขายอะไร
เราจะไปขายกาว
ซื้อ ซื้ออะไรนะ
ซื้อกาว
ซื้อกาวหนึ่งอันแถมอะไรด้วย
แถมกากเพชรหนึ่งชิ้น
อ่าเป็นการคืนกำไรให้ลูกค้า อืม
อันนี้เป็นแบบผงแบบนี้อันนี้เป็นแบบผง
นั่นอันนี้เหรอจะไปแถมเพื่อน
ใช้ใช้นี้
อ่าเป็นโปรโมชั่น
แต่ว่าอันนี้แต่ว่าอันนี้มันเป็นคอลเลกชันใหม่ก็ยังไม่มีใครซื้อ
อ่าอ่านับเงินโชว์ดิ โหใส่ถุงมาด้วย
อันนี้หนึ่งร้อยบาท สิบอันนี้เป็นสองร้อยบาท
อ่าสองร้อย อืม สามร้อย
อันนี้เป็นสามร้อยอันนี้ก็เป็นอีก หกสิบอันนี้เป็นเหรียญหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบ
หก
ต่อไปก็อันนี้เป็นหนึ่งร้อย
โอ้สี่ร้อย
หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแล้วก็อันนี้เป็นอีกเท่าไหร่เนี่ย อันนี้เป็นอีกยี่สิบเอ็ดบาทก็กลายเป็นสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดบาท
วันนี้ขายปัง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 รวยๆเท่าไหร่นะ
สี่ร้อย สี่ร้อยเท่าไหร่นะยี่สิบเอ็ดบาท
ยี่สิบเอ็ดบาทอ่า
ตังหนูนะ
ครับการลงทุน ไหน
นี่เป็นหวี
โชว์ดิอ่านี่วันนี้ไปขายหวีให้เพื่อนๆเพื่อนๆเป็นไง
แย่งกันซื้อ
สั่งจองมาเยอะ
แย่งกันซื้อรูปอะไรนะนางเงือก
จริงอ่ะ
จ้ะ
ไหนรีวิวซิมันเป็นยังไงวะ
อ่า
แม่ฟ้าล่ะ
ฝาปีไปอยู่นู่นแล้ว
ไหนหวีสิหวีแล้วมันจะเป็นเจ้าหญิงว่ะ
หวีก็เป็นหวีไง
หวี
แม่ใช่ไหมถ้าเราก้มมาขอยืมตังค์หน่อยเนี่ยแม่แม่ใช่ไหมตรงนี้มันดึงออกได้ใส่กลับคืนได้ดิ
จริงอ่ะ
ใช่ ทีนี้มันจะเป็นแบบนี้ข้างหลังมันจะเป็นกากเพชร
ฟรุ้งฟริ้งไหนวีโชว์ดิ
มันขยับได้ด้วย ตรงนี้ก็มี ตรงนี้มันเป็นแบบนี้ หมดแล้ว
ไหนลองวีหน่อยเลย
ก็ถือว่าหวีปกตินะแต่อันนี้ของ Oppo Oppo จอเป็นลาย
อันนี้จองแล้วพรุ่งนี้จองพรุ่งนี้จ่ายตังค์ อันนี้เก็บ
ถอดออกได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ ก็ไม่สวยสิ
ถอดได้
อันนี้ไปแถมเพื่อนพรุ่งนี้ มีการคืนกำไรให้ลูกค้าด้วยแพง
โอ้นี่ไง
โอ้ยอย่าไปแกะสิมันก็จะพัง
อ๋อ ไม่พังอ่ะ
นั่น เอาเข้าไม่ได้แล้ว
อย่าเวอร์